เรื่องที่สองครับกรณีที่มีการประมูลข้าวของกระทรวงพาณิชย์ เมื่อวานนี้ แต่เป็นที่น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งว่า กลุ่มกกปส ภายใต้การนำของนายสุเทพ กับพวกนะ ได้มีการให้มวลชนบุกเข้าไปกระทรวงพาณิชย์ แล้วที่สำคัญก็ไป ตัดไฟ เพื่อให้ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ย จะประมูลข้าว ผ่าน จำนวนเนี่ย สองแสนสี่หมื่น กว่าตันเนี่ย โดยเฉพาะที่สำคัญกับ ข้าวล็อตนี้ ถ้ามีประมูลข้าวผ่านตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้า สองแสนสี่หมื่น ตันเนี่ย จะได้เงินจำนวนกระทรวงพาณิชย์ก็จะได้เงิน จำนวนมหาศาล คือจำนวนมากนะครับที่จะไปให้แก่ชาวนาที่เขารออยู่ นอกจากเงินที่เป็นงบกลาง สองหมื่น ล้านแล้ว งบจากการระบายข้าวซึ่งกระทรวงพาณิชย์เองพยายามจะระบายข้าวให้ได้เดือนหนึ่งถึง แปดพัน ล้านเพื่อนำไป ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่เขาจำนำข้าว แล้วแต่ยังไม่รับเงินนะแต่สิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า กกปส โดยเฉพาะนายสุเทพกับพวกเนี่ยที่อ้างว่าสงสารชาวนา สุดท้ายก็คือปากว่าตาขยิบ ก็คือขัดขวางการประมูลข้าวที่กระทรวงพาณิชย์ บุกไปตัดน้ำตัดไฟ โทษนะบุกบุกไปตัดไฟภายในกระทรวงพาณิชย์จนให้การ การประมูลเนี่ย ดำเนินการไม่ได้นี่คือการขัดขวาง การทำหน้าที่ ของกระทรวงพาณิชย์ ขัดขวางการทำงานที่ ภาคเอกชนวันนี้เขาจะไปซื้อข้าวเพื่อจะช่วยเหลือชาวนา ผมขอให้ พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศรวมทั้งประชาชนประณามการกระทำของนายสุเทพกับพวกกกปสเมื่อวานนี้ นี่คือการประจานตัวเองที่ชัดเจนที่สุด ว่านายสุเทพกับพวกนำเรื่องจำนำข้าว มาเป็นเกมการเมืองเพื่อล้มรัฐบาล และไม่เคยเห็นหัวชาวนา แต่เอาความเดือดร้อนของชาวนาเป็นประโยชน์ทางการเมืองในการโจมตีรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์เท่านั้น ซึ่งพอรัฐบาลจะกู้เงิน กับธนาคาร ของรัฐ ธนาคารเอกชนก็ไปขัดขวางกดดันธนาคาร พอ กระทรวงพาณิชย์จะประมูลขายข้าว ก็ไปขัดขวางไม่มีการประมูลขายข้าวอีก ผมจึงเรียกร้องให้ชาวนาวันนี้ตาสว่างได้แล้ว และก็ชาวนาที่ยังบางส่วนที่ยังไปหลงเชื่อคำยุยงของนายสุเทพกับพวกวันนี้ ควรจะเลิก แล้วกลับบ้าน นะครับและควรจะต้อง รอ การดำเนินการของรัฐบาลในการที่จะหาเงินมาช่วยเหลือชาวจะมาช่วยเหลือในการจ่ายเงินจำนำข้าว ถ้ายังขัดขวางอย่างนี้นะครับ ผมมองว่า เงินกว่าจะถึงท่านเนี่ย ก็อีกเป็นระยะเวลานาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่นายสุเทพกับพวกได้ ได้ทำงานในลักษณะที่ประจานตัวเองเมื่อวานนี้ ก็อยากให้ชาวนาได้เห็นใจว่ารัฐบาลดำเนินการที่จะเร่ง ที่จะรีบหาเงินมาช่วย แต่สิ่งที่นายสุเทพกับพวกและกลุ่มกปส วันนี้เห็นได้ชัดนะครับ จนทำให้การประมูลข้าวเมื่อวานต้องยกเลิก ไปในลักษณะที่แทนที่ชาวนาจะได้เงินอีกหลายจังหวัด กลับต้องช้าไปอีก ต้องรอการประมูลชุดใหม่ เพราะว่าเงินส่วนหนึ่ง เงินส่วนที่จะมา จ่ายชาวนาคือหนึ่งมาจากเงินระบายข้าว ของกระทรวงพาณิชย์ที่จะขายข้าว สองมาจาก งบกลาง สองหมื่น ล้าน สามมาจากงบเงินกู้นะครับ ที่กระทรวงการคลังต้องกู้มา นี่คือสิ่งที่วันนี้จึงเห็นได้ชัดว่า นายสุเทพกับพวกพยายามทำลายทุกอย่างนะครับ พยายามทำทุกอย่าง เพื่อจะ ทำให้รัฐบาลชุดนี้อยู่ไม่ได้ แม้แต่เอาความเดือดร้อนของชาวนา มาเป็นตัวประกันก็พยายามจะทำแล้วลักษณะเหมือน ทำตัวเป็นคนดีครับ แต่สุดท้ายผมมองว่าใช้พฤติกรรมที่เรียกว่าต่ำทราม ในการ ที่ไปขัดขวางไม่ให้การประมูลข้าวไม่ให้ชาวนาได้เงิน เป็นพฤติกรรมที่สมควรประณามนะครับ ผมอยากให้พี่น้องเกษตรกรวันนี้แทนจะ พุ่งเป้ามาเรียกร้องกับนายกับรัฐบาล กับกระทรวงพาณิชย์ กับกระทรวงการคลังวันนี้ขอไปเรียกร้องกับนายสุเทพกับพวกนะครับว่าให้เลิกชุมนุมเลิกขัดขวาง อันนี้ผมเชื่อว่าท่านจะได้เงิน ในการโครงการจำข้าวจำนำข้าวเร็วกว่าปกติแน่นอนครับ แต่ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ มันก็ได้เงินช้า เพราะเห็นได้ชัดว่ารัฐบาลพยายามจะทำนะครับนายสุเทพกับพวกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำแถม กำลังทำตัวเป็นจระเข้ ขวางคลองในการขวางไม่ให้ชาวนาได้เงินอีกต่างหาก